ก็สวัสดีนะฮะ คุณก็อยู่กับผมในช่อง IPAO นะครับ ช่องที่เป็นมากกว่าเพื่อนมากกว่าแฟนนะฮะ แล้วก็เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว ก็วันนี้วันวาเลนไทน์ เออ สุขสันต์วันวาเลนไทน์นะครับสำหรับคนมีคู่ก็ ครับรักกันนานๆ เอ้ยเฮียไม่ได้ช้านะ วันนี้เราจะมาแนะนำบอทเพลงเว้ยบอทห้องเพลงเออที่ทุกคนแบบ อยากได้อยากมีประจำเซิร์ฟกัน วันนี้ผมก็จะมาเสนอบอทเพลงที่ผมแบบ ได้แก้โค้ดกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นโค้ดของ รุ่นพี่ผมเองก็เอามาปล่อยขายเลยไง ก็สำหรับคนที่สนใจก็ทักมาได้นะผ่าน IG ครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้ง IG ไว้ใต้คลิปนะครับ ก็บอทตัวนี้ก็เสียงดีมาก ก็นะครับสำหรับโค้ดตัวนี้ผมขายอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทนะครับ คือผมจะแก้ตรงแบนเนอร์ให้ แล้วก็แก้แบบชื่อห้องให้ครับ ผมจะทำแบนเนอร์ให้ฟรีนะแบนเนอร์กิฟต์แบบเนี้ยแบบเนี้ยที่เป็นอยู่เนี่ย แล้วก็ ถ้าสมมติถ้าจ้างทำนะครับ จ้างทำผมรับทำบอทตัวนี้อยู่ที่ สามร้อยบาทครับ ก็ก็เปลี่ยนแบนเนอร์ให้เหมือนกันนะครับ โอเค ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ฮะ ร้อนเงินไง ร้อนเงินไงเออ ก็จ้างกันได้ครับ ทักมาได้ ก็วันนี้สำหรับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย